เดินขึ้นมานั่งรถเมล์อะ
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กับรายการสไลด์ทีวีวันนี้ผมจะมาพากย์หนังนะครับ
จากปากซอยบ้านยูอะ นั่งรถสายมาน่ะเรียนรถแดงอะรถสายรถเมล์อะ
วันนี้นักเรียน
นี่เดี๋ยวถามรองให้
นี่ เราจะมาสอนเรื่องการคราฟกัน
ไปขึ้นมาฮะ
นี่คือกล่องคราฟ
5 บาท ถูกกว่าน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์
อะไรคือกล่องคราฟ ไม่ต้องพูดมาก เออ หาคราฟได้
เขาเดินเข้ามา
เออฉันจะ
เสียเวลา
หิวแป๊บเลย คราฟไปนี่ดีกว่า เยี่ยม
กินไหม มีกับข้าวกิน
กูรู้วิธีแล้ว
น้อง พากันไปซื้อกับข้าว
นี่ฮะโอ้ยคิดไม่ออกจะคราฟอะไรดิโอ้ย
งงเหรอ
เจ็บนะเว้ย
อยากกินอะไรอ่ะไปซื้อมาสิพี่อยาก
งั้นเราก็ต้องหาวิธีละ ดิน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  ได้ดินบล็อกโคตรใหญ่เลยไอ้งังคาดอย่างนี้เลยเหรอ ตากูทำบ้าง นี่
รู้นะพี่เรียนเขาเห็นแบบ
เยี่ยม เอาดาบมา yes ได้ดาบที่ต้องการแล้ว เราต้องไม่ยอมแพ้เราต้องทำอย่างนี้มั่งนี่บล็อกบล็อก เฮ้ยฉันเหลืออันนึงดิโอ๊ยตายลืมฮะ อ่ะให้นี่ไปอันนึงไหมเอาไหม
ไปซื้อก่อนค่ะ
สนไหม ขอบคุณพูด
แม่ไปทำงานนะ ได้ไหม
เยี่ยม
ให้แม่ไปทำงานโอเค
จะคราฟดาบดีกว่านะ
แม่ป้อน พี่จะป้อนแม่เหรอ
เยี่ยม ดาบนี่แหละ
ให้แม่ป้อนหนูใช่ไหม
นี่
โอเคแม่ป้อนหนู
นี่ โอ้ยต้องได้ที่ขุดเหรอฮะ โอเค เจอกันอาทิตย์หน้านักเรียน สวัสดีครับครู
แม่คุณคะ
โอ้ยปวดยังปวดอยู่เลยอะแต่ก็ไป ก็เถอะ
เอ๊ะ แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋า หมดหรือยัง